เป็นวัดป่านะครับ ความร่มรื่น เช้านี้ก็มีญาติโยม เขามาเฮ็ดบุญมาจังหันนะครับ เขามาทำบุญกันมาจังหันนำ ตอนเช้า ตอนนี้กำลังเริ่ม ทยอย นะครับ เริ่มทยอยเข้ามา จังหัน เดี๋ยวผมพาพี่น้องเข้าไปใน ศาลาเนาะ ตอนนี้ พวกออกไม่ออกเพื่อร่างเตรียม อาหารเตรียมกับข้าวนะครับ เขาไปถวายพระอาจารย์ในศาลา เดี๋ยวนี้นี่คือศาลาโรงครัวนะครับ ศาลาโรงครัว นี่เป็นศาลาหอสัน หลังน้อยนะครับ ตอนนี้ พอออกไม่ออกเพิ่นก็ เตรียมกับข้าวกับน้ำนะครับ นี่เป็นศาลาหลังเก่านะครับ เป็นศาลาหลังเก่า ตรงนี้เป็น อัฐิของพระอาจารย์ แป่งนะครับ ผู้เพิ่นบุกเบิก วัดป่าบ้านโนนกระแตองค์แรกนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็ได้มรณภาพไปแล้ว นะครับ ก็มี พระอาจารย์เจ้าอาวาสนะครับ เพิ่นมาอยู่แทน ตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างศาลาหลังใหญ่นะครับ เพิ่งจะ ขึ้นโครงมุงหลังคา พื้นก็ยังบ่ทันเทเลยครับพี่น้อง เพราะว่า ยังขาดปัจจัยอยู่นะครับ ข้างในก็จะเป็นกุฏินะครับ ถัดมาตรงนี้เป็นกุฏิ ของ ครูบาอาจารย์นะครับ เบิ่งความร่มรื่น ต้นไม้หลายเย็น นะครับ เบิ่งความสะอาดสะอ้านของวัด กิจวัตรประจำวันนะครับ ของทางวัดเพิ่นก็ทำความสะอาดวัดนะครับ เป็นตาอยู่แรงพี่น้อง ร่มรื่นนะครับ ตรงที่มองเห็นนี่เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำไว้รองรับญาติโยมนะครับ ไม้ไผ่นี่ก็ให้ความร่มรื่นดีคือกันครับพี่น้อง เบิ่ง โซนนี้จะเป็นป่าไผ่นะครับ เป็นป่าไผ่ ป่าไผ่หน้าห้องน้ำ ตอนนี้พระอาจารย์เพิ่นอยู่รูปเดียวนะครับพี่น้อง เพิ่นอยู่รูปเดียวนะครับ
เอาตา อันไข่อยู่ดอก พ่อใหญ่แสง หน้าเฮือนเพิ่นมีพระประธานองค์บักใหญ่ ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ติสรณคมนัง นิฏฐิตัง
อามะ ภันเต
ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ ช่วงนั้นเจ้าอดีตเจ้าอาวาสเพิ่นตายชื่ออาจารย์จำปาเพิ่นล่วงไปแล้ว
อืมครับผม
ครูบาอาจารย์เพิ่นเลยบอกว่าไปอยู่ให้น้ำแน่ ไปอยู่แท่นอัน รักอันไปรักษาสมบัติเอาไว้น้ำแน่
อืม
ดูแลวัดว่าแท่นหมู่คณะแน่
ครับ
ก็เป็นคำสั่งของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งจังหวัดผู้นำ ก็เลยได้ออกมาเบิ่งมาดูแลแท่น มาอยู่นี่ก็ ศาลาหอสารหลังก็หน่อยบัดนี้ ก็เลยตกลงกับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ว่าสิเฮ็ดหลังใหม่ซ่อมแซมว่าซั่นหลังเก่านี่
อืม
แต่ว่า ก็มีอุปสรรคเล็กน้อย ก็เลยพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็เลยตกลงมาเอาหลังใหม่ซะอาจารย์เพิ่นว่า
อืมครับ
ก็เลยได้เริ่มสร้างมาตั้งแต่ปี 2566 วาง ผ้าป่า วันที่ 31 ธันวา กับวันที่ 1 มกราคมปี 66 ก็ได้เฮ็ดผ้าป่า งบที่แรกก็ได้ 300,000 กว่าบาทก็เลยมาเทอัน ซื้อเสามาเทคานเป็นต้นทุนมา กับปีที่สองมานี่ก็ ปีที่สองมาก็ได้เทอัน ได้อีกเฮ็ดผ้าป่าช่วงเดือน เมษา 2566 เอ้ย67ไหม ก็เลยมาได้เงิน300,000ก็เลยมาเฮ็ดโครงสร้างเหล็กกับ มุงหลังคา บัดนี้ก็เหลือเทพื้นบัดนี้ เพื่อต้อนรับหมู่คณะครูบาอาจารย์เพิ่นนะ เพื่อว่าเยือนี้ก็ขาดงบประมาณอยู่ก็หลายเติบอยู่ละ จักหน่อยจักหลายบ่กล้ากาเกณฑ์นะ ก็แล้วแต่โยมพ่อโยมแม่เพิ่นจะ ช่วยเหลือศรัทธามีใจบุญกุศลนะ มาช่วยสร้าง เพื่อเป็นของ วัดเป็นของ สมบัติของศาสนา บวรพุทธศาสนานี่ล่ะ
ครับผม
ก็ขาดงบประมาณอยู่ก็ หลายอยู่ จักสิว่าจังไดบ่กล้ากากินนั่นนะ
โอ้ตอนนี้พระอาจารย์ก็สร้างไปเรื่อยๆบ่ครับตอนนี้ก็สร้างไปนำเนาะ
แม่น แม่น
อ๋อ ถ้าสมมุติว่ามีพี่น้องเราผ่านไปผ่านมาแถวๆบ้านโนนกระแตตำบลนาส่วงอำเภอเดชจังหวัดอุบลเฮาก็
แม่น
อยากแวะเข้ามาทำบุญก็ได้ตลอดเป็นบ่ครับอาจารย์อยากร่วมสร้างศาลาก็ได้เนาะ
ได้ตลอดมา แม่น มากับอาจารย์นิโรธ
ครับผม
มากับวัดนิโรธ
เดี๋ยวผมอยากให้พระอาจารย์เนี่ยพาออกไปเบิ่งศาลาหลังใหม่นำเนาะครับอาจารย์เนาะครับ ตอนนี้พระอาจารย์เดี๋ยวเอาดินเข่าแล้วเนาะ
แม่นดินเขา
ดินเข่าแล้ว
เดือแต่
หลังคาก็มุงแล้วเบิดแล้วเนาะครับ
แม่นแม่น
ตอนนี้ขาด ตรงเทพื้นเนาะพระอาจารย์เนาะ
เทพื้นเทพื้น
อ๋อขาดเทพื้นแล้วก็
ก็
อ้อมเนาะ
อ้อม ก็ขาดนั่นขาดแอมนั่นละ
อ๋อ
ไป ก็ไปเรื่อยๆนะ
ครับ
มันก็ขาดว่าเรื่องขาดก็ขาดหลายเติบอยู่นะเฮ็ดจังไดล่ะ
ครับ อืม
เฮ็ด มันก็คือว่าความเสียมาอัน พ่อใหญ่ไปใหญ่เพิ่น ถ้าเพิ่นอยากได้
ครับ
ก็เลยเฮ็ดเพิ่นให้เพิ่น หลังเก่ามันหน่อยนะ
ครับ
นั่งที่เจ้าเห็นว่าขนาดนั่งเข้าเนี่ยก็เต็มหมดแล้วนะ
ครับ
มันบ่มีบ่สินั่งมา20
อืม
30คนก็เต็มอ่านปีใหม่แล้วเนาะ สิ่งเก่าๆก็เอามันถิ่มไปของปีเมื่อวานนี้คือปี30คือปี67นี่68ที่สิมาไวๆก็ ให้มันอัน เจริญรุ่งเรืองคือหมายเลข8มันเขาภาษาจีนเขาว่ามันเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูรุ่งเรืองคือเขาว่าให้สมปรารถนาโยมพ่อโยมแม่เมื่อทุกคน